สวัสดีจ้าซ่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้าเป็นจุหมูจ้ามื้อนี้
เฮ็ดแจ่วขมๆจ้าตอนใหญ่ๆเลยแม่น
กินที่มีแม่ ตอนแรกเขาก็จะมาซอยเนื้อหมูก่อนจ้าเป็นหมูโลงเย็นบ่มี
ตอนใหญ่ๆเลยจ้า แม่น ห้องเย็น <laughs> โรงเย็น
เอามาจากโอ้โรงเย็นอีกละมีเอามาจากห้องเย็นจ้านี่ร้อยหนึ่งบ่มีว่าจักบาทนี่ถุงนี้
ซื้อร้อยหนึ่งจ้า แม่เอามาถิ่มไว้
อืมโลหนึ่งละติ
ใกล้จะคายล่ะเดี๋ยวไปลวกเลย
นั่นก็แข็งอะไรได้ยินแม่
แม่น ใจร้อน เดี๋ยวมันสิแดดไล่
ใจฮ้อนฟ้าวทายติโอ้แดดไล่แล้วพี่แดดเริ่มไล่มีดมาแล้วจ้า
ก่อนอื่นเราไปปรุงหม้อก่อนเนาะลูกยังมาซอยต่อเนาะ
จ้า อันนี้สิไปปรุงไว้เครื่องไปปรุงมันบ่นี่
จ้า
ก็สิเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดจ้านี่ซอยเรียบร้อยบ่มีแม่ตะไคร้ก็ทุบเรียบร้อยจ้าใบมะกรูดบ่ได้ซอยบ่ได้หยังเนาะ
จ้า แม่น
เอาซิเนาะบ่ค่อยยิงแล้วว่ามันหอม
บ่ <laughs> เอาไปปรุงหม้อเลยจ้ะ
จ้า ก็ไปปรุงน้ำปรุงหม้อเฮาก่อนโอ้
ล้างเรียบร้อยแล้วล่ะ
น้ำก็เดือดทางไหนมีด
ทั้งข่าทั้งตะไคร้เลยจ้ะ
จ้าเราใส่
ใบมะกรูด
ใส่โอ้ แม่จะใส่แห้งไหมแม่น้ำห้องมันพุ่ง ต่อด้วยรสดีจักหน่อยจ้าปรุงน้ำ ก็สิหอมเครื่องเฮาเลยจ้านี่ก็สิไปซอยหมูต่อที่มีด
จ้าก็สิไปซอยหมูต่อ
อืม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันนัวๆก่อน
ต่อไปก็รอให้น้ำมันได้เดือดแล้วที่แม่ก็เอาหมูเฮามาใส่ซอยหมูเสร็จจ้า
แม่น
เมนูนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆจ้าบ่ได้กินโดนได้แม่เมนูนี้บ่มี
แม่น
เนื้อหมูจ้ากินกับหมูสมัยเฮ็ดน้ำไก่เฮาเนาะ
ไปเฮาพอแล้ว
จ้าต่อไปก็ไปซอยหมูต่อเลย จ้าต่อไปก็มาซอยหมูต่อ
ตอนใหญ่ๆเลย
เสียมอันสีเนื้อหมูเป็นสีเนาะแม่
แม่เอามาใส่น้ำแม่น
มันเย็นโพดบ่แม่ว่าไงโอ้เลยสีจะฉีดวะ
แม่ก็สิมาแช่น้ำโซดาล่ะจ้ะให้มันเด้งเด้ง
มีหยังแน่ก็มีแม่ ยังเฮ็ดแก้ว
แจ่วจุจ้ะ
ก็สิเป็นหยังก็มีแบบนี้
พริกผงข้าวคั่ว
น้ำจิ้มนี่ก็เขาเอิ้น
น้ำจิ้มแจ่วอันขมๆ
น้ำจิ้มเนี่ยกลมได้มีอย่างอีกเขาเอิ้น แล้วก็เป็นผงชูรส
ขาดบ่ได้เดะนี่
พริกผงจ้าน้ำปลาเปรี้ยวโรยแบบมื้อนี้
เปลี่ยนแล้ว
แล้วก็เป็น ข้าวคั่วจ้าเป็นผักหอมรวมซอยเรียบร้อย อึ๊บ
แช่ให้มันเนื้อเด้งๆแม่น
เด้งๆที่มีด ให้ฟัง อือบ่ฟังกินน้ำในบนนอกแก้วอันนี้กินได้เนื้อหมูเลยบ่
ได้ น้องฟางแฮ่งมัก
ยันขมอยากฟังกินไปโอ้ฟังยังมาขมเนาะลืม
ฟางมักขม
น้องฟ้านี่กินขมเก่งกว่าเนยจ้าแบบลิ้นใหม่เนยยังกินยากๆน้องฟ้านี่ อู้สบายเอาตกเอา
เอาเลย สิได้ไปแช่
ได้ล่างอ๋อได้ล่างแค่นึงอยู่ โอ้แช่น้ำอืมโซดามันจังสิเฮ็ดหยังแม่กัดบ่
แช่น้ำโซดา มันมันนิ่มลูกมันสิมันสิอั่น
ให้นี่ให้นุ่มติ
มันสิพลอย
จ้า โอ้
ตอนใหญ่ๆเลยเรา กินคำตาสวดเลยน้องฟาง
น้องฟ้ากินสามคำเอาโอ้น้องฟ้านี่ยัดเลยแล้วออกมาเนยเนยว่า
น้องฟางคือแม่เหรอวะ
ครับจิโท <laughs> บ่บ่หน่อยได้มีหลายได้มี
จ้าเนื้องามซะเนาะ
ผู้ได้อิ่มแรงเลยจ้ะนี่ แม่หมูโลหนึ่ง
มันโลหนึ่งได้ลูกร้อยหนึ่ง
โอ้ร้อยหนึ่งเนาะ
แม่น
ผู้ดีจ้ะเฮ็ดแล้วได้ก็สิไปเล่นกีฬาต่อเลย <laughs> น้องเนยต้องไปซ้อมจ้ะอยู่โรงเรียนเพื่อไปแข่งให้มันเจ้า
ตอนใหญ่ๆเลย
เมื่อวานบ่ได้ไปจ้ะวันเคลียร์งานแล้วก็เลยมื้อก็เลย ว่าสิไปก็เลยถ่ายเป็นจักหน่อยจ้ะตอนนี้เพิ่งบ่ายสามแล้วเนาะ
จ้า
เวลาจ้ะ เนยสิไปแล้วสี่โมงแลง โอ้ยังมีแม่น มันมันบ่
ยุ่มย่วยมัน
อืม เอาว่าสิว่าผ่าตัดก่อนใกล้สิแล้วล่ะเบิ่งต่อจบเลยจ้ะเอาเมียกระดูกว่ามีด
สิแล้วแล้วไปลวกเลยฮะ กระดูกอ่อนมันเหรอ
โอ้ย ว่าน้ำแข็งพุ่นน่ะ
<laughs> วานกระดูกดิ กระดูกอีหลี
อุ้ย เนยอยู่ไกลปวดบ่นี่
อุ้ยลวกบ่ทันได้เด้ต้องได้แช่น้ำโซดาก่อนลูกจักสิบนาทีก็ยังได้
เอาไหนก็ต้มน้ำไว้ทานะมีด
เอ้ามันสิเป็นอิหยังต้มไว้มันอั่นคาออกหอมๆ
ต่อไปก็เอา โซดาเฮาใส่เลยจ้ะได้เบิดเด้อมีแม่สิชิมจักหน่อย
อือ อ่ะสนะไว้แต่ล้างไตบ่
เดี๋ยวว่ากินน้ำมันนมเปรี้ยวมีดแม่เอานมเปรี้ยวมากินใส่มันมีผลว่ามีดแม่
จ้า จักหลิว
ว่าทับทายดีว่าซั่น
แม่เคยกินแล้วก็ธรรมดา
นมเปรี้ยวบักนาวเกี่ยวกับหยังกับมีดแม่นมเปรี้ยวบักนาวหยังอีกกับมีด อันนี้ก็มันเมฆแมงลักมันมีแบบเพิ่นว่า
อ๋อ นายเม็ดแมงลัก
อ๋อ
แช่ไว้จักสิบนาทีก่อนจ้าหมูเด้งๆก็สิไปลวกเนาะจ้าจั่งไปเบิ่งตอนลวกเลย
อย่าผ่านก็ผ่านแล้วสั่นว่าต่อไปก็ร้อยมันผ่านไปสิบนาทีจ้าบัดทีนี้จะมาทายต่อกันเลย
จ้าให้ ให้มันเด้งก่อน
ก็สิเอาไปลวกกันละติมีด
แม่น
พอดีแม่มันจังสีเศร้าเย็นพร้อม
แม่น
จ้า จ้าเราไปกับผ่านไปสิบนาทีแล้วเราไปกะ เอามาลวกก็จ้าวันนี้บ่ได้ลวกโดนได้มีดว่า
แม่นลวกคราวเดียวจ้า
อืมเอาเลยมายินแม่
<laughs>
<laughs> ยังหมดแล้วอยู่ โอ้ โอ้ยมาเริ่มบอกเลยแม่บ้านเฮามีผลไม้พร้อมจะบางเลย
บักสีดา
อาซีดาจ้ะ มันเป็นช่วงเป็นยามมันบ่ดีว่ามีแม่ช่วงนี้
จ้า
นี่จ้ะ ถ้าเป็นช่วงมันก็สิมีหมากเห็นบ่เนาะหมาก เห็นแต่ใบแล้วล่ะว่าแต่ว่าในกล้องในชีวิตจริงเราเห็นว่าจะมีหมากในแน่นี่ ว่ามันอยู่ข้างหลังมีแม่สงสัยบ่เห็นบ่ค่อยเห็นหมาก
หลายแท้
อันกล้องมันบ่ค่อยเห็นนะเป็นมุมอับคือมันเป็นก็ใบกับหยังบ่ค่อยเห็น โอ้ยหอต้นผงชูรสต้นมีหยังบ่เฮ็ดหยังกินวะช่วงนี้
กินดูหลายมันบ่อยากอยากลอง
แต่ก็เป็นห่มใหญ่แห้งจ้ะ อีแม่ตัดออก
นี่เลยนะสิเอาไปได้เด้
กุมหน่อยก็ได้กินให้เก่าจ้ะมันแม่คือปรุงไว้คักแต่มีด
มาโฟกัสตรงนี้เลยนะ
หึไป
เพราะเอาแล้วลวกแป๊บเดียว
อืม
เนื้อเป็นตะหวานดีแท้วะ
บุ้ย
ลวกโดนบ่ได้จ้าเดี๋ยวมันสิหยาบแม่น
ก็มาก็สิสุกล่ะ มาก็เอาอะไรมีแมงมาก่อน
ดีหวานๆเลยเนยส่ำนี้
เดี๋ยว
ห้ามนัวๆซะล่ะ
จะไปกับเฮ็ดเจียวกันเลยจ้าบัดที่นี่
จ้า
จ้าเราไปก็มาเฮ็ดเจียวกันเลย
เอาเออซ้อนก่อน
ที่ในเบิ่งตอนแรกจะมีหยังแหน่ก็สิมาผสมกันเลยว่ามีมา
จ้า
แล้วเราก็เอาพริกผงลงก่อนจ้า ที่จริงเอาหยังลงก่อนได้เบิ่นบ่มีนี่
แม่น
เพราะว่ามีน้องเนยมีบรรจับพริกผงลงก่อนจ้ะต่อไปก็ใส่ข้าวคั่ว โอ้ก็ใส่หลายแท้
หอมเนาะ หอมเนาะ
จ้ะ ต่อไปก็เอาน้ำปลาใส่จักหน่อย จดๆใส่เลย แม่ว่าเฮ็ดแจ่วขมมาสั่นมื้อขมๆจักหน่อยมาสั่น
จ้า
ให้ถ้าคนมักได้มีแม่แจ่วขม
แม่น
โอ้หลายไปหลายบทหลายบท
โอ้น้องฟางก็โอ้ยโอ้ยอยู่
จ้ะต่อไปก็ใส่ ผงชูรสจักหน่อย ขาดบ่ได้จ้ะเมนูจั่งซี้ ตัวใดบีขมบ่เขาเอิ้น
บีสำเร็จ
หยอดใส่เลย
แจ่วเพียบ่มีเพียเอาอันสำเร็จเลยจ้ะ
อืมพอแล้วแม่หลายล่ะ จ้ะเราไปกับคนมันก่อนชิมมันก่อน
เดี๋ยวเด้อ
คือแจ่วจงลวนอะไรมีแม่
ฮะ
คือจงลวงแท้
ข้าวคั่วเนาะลูก โอ้ยท่านละใส่อัน
โอ้ผักหอม
ผักอยู่ อืมเสียมือแม่รสแซ่บ
เอาไก่ๆมีก่อน
ขมสุดใจเลย
ขมชื่นใจแล้วแม่
<laughs> ถือกินขมชื่นใจเลยที
คนไหนช้อนช้อนชิมชิม
บ้านเผ็ดปานใดวะน้อย ความนัวได้แล้ว
อืม จ้าต่อไปก็มาเทศจักหน่อยบ่มีแม่ได้คำสองคำจิ้มเลย
ลองก่อน <laughs> มันจะไปกินกันเลย
เอาแม่กินเลยแม่
ลองน้ำจิ้มกันเลยจ้ะ
เห็นบ่เนาะ เป็นไง ป้าดกว่าสิแล้วเงียสดเลยมาของเนยบัดทีนี้แต่ว่าคงบ่ได้เห็นตอน
นัวครับ
อะไรล่ะ ขมๆเลยแม่ว่า
แม่น
นะ อืม
เอาเนาะ
อุ้ยจะแซ่บเจียวอุ้ยจะมีมะ
ตั้งกล้องกินเลยจ้ะบัดนี้
จ้าก็มากินกันเลย
สวัสดีจ้ามากินลวกจุหมูกันเด้อจุขมขม
แต่ว่าเสียดายแต่อันบ่มีผักจ้ามื้อนี้บ่ค่อยมีผักเนาะแม่เนาะ
มาฟังซิมดู บ่ได้ไปฮอนในบ้าน
โอ้ยขากล่องกะ
อืม
เอา อุ้ย เอาไปหน่อย
อืม
เอ๊บบัดดีจ้าไม่กินกันจ้าบัดที่นี่เมนูแซ่บๆแม่เอาของมาด้วยแม่ทางนี้อยู่แบ่งแบ่งแบ่งกันเฮา
เนื้อ
โอ้ทางอะไรบ่
อืม
อืม ข้าวแรงจ้าทำข้าวแรงล่ะ
ตอนไง
กินเดเว้นแน่จ้าโอ้ทั้งวันไหม อ่ะ ทางในซีมึงก่อนคำแรก โอ้คำแรกว่าสันซิมไปละคำหนึ่งล่ะ
จะลวกสุกค่ะมันหยาบๆเนาะ แม่ว่าลวกแป๊บนึง
อืม
ถ้าจะไปแช่โซดาอยู่มันอยากนิ่ม
แบบนี้น่ะ
แม่น แม่จะเอาลองน้อง
เจียงสิละทักมากแล้ววะ หอมมันเดี๋ยวมีแบบหอดค่าอยู่
อืมจ้า
เนี่ยจังมากก็มากอ่ะ
ไปเอาของก่อน
จ้ะ อืมเห็นปะ อืม หอมแห้งแต่ว่าเผ็ดเนี่ย เสียจางได้มักหรือมันขมพอดีจ้ะอมลอม เผ็ดบ่ปัง เผ็ดตบมือ แสดงว่าบ่เผ็ดจ้ะ อืม แม่
ต่อเลย
หืม แม่ อันนั้นมาเผ็ดบ่ล่ะแม่เผ็ดตบมือน้องฟางบ่ตบแสดงว่าบ่เผ็ดจ้ะ
อืม <laughs> เราแบบจักหน่อยอยู่เดิน น้องเนย
อืม มันไม่เผ็ดงอนจัง
แซ่บมันขมแซ่บ
กินหมูแบบเผ็ดเลย
อืม แซ่บ
น้องฟางกินน้ำได้เบิดจ้ะพุ่นน่ะ เผ็ดเผ็ดขมขมเหมือนน้องฟางกินได้เบิด
อืม
อืม โอ้
กินดิบกินดิบมันจังมาหยาบ
บางมันน้องฟางกินไปกองเนยพุ่นจ้ะ กินเบิดแล้วแม่น้องฟางเนาะ
ทำยังไง นุ่ม
มาแล้วแม่
อืม
นี่ ตักเอาอันผักน้ำจ้ะ
ตีบ่มีผักเนาะ
อืมอืม
ว่าเอาเขาใส่ปะเอาเขายัง ดูถ่ายแม่ดิ หาคำตอนยังไงกันนะฟัง
อืม อิ่มแล้วแม่
อืม
อิ่มไหมน่ะ
แม่กินอันนั้นไปแล้ว
โอ้มาม่าเนาะ
อืม
นี่มากินข้าวเที่ยงจ้ะไอ้หิวไหมเนี่ย
อืมเขาบ่ลูก เขาให้น้องกัน
ตอนแรกในวันน้องเจตอนเที่ยงมาสั่นกินเที่ยงได้ไหมแม่
อืม
ตัวเฮ็ดงานแล้วหมดแล้วจากเลยเฮ็ดงานก่อน
ฟังกระดูกนุ่ม
อุ้ยมีคนกินมาม่าก่อนจากเฮ็ดงานแล้วในเรื่องมาเฮ็ด สู่เบิงเลย เมนูแซ่บความมีจ้ะ
เนาะ
เอามาทานอ่ะ อืม
กิน
อ่ะหาพ่อ ยกโป้จ้ะเมนูนี้แซ่บแห้งเจียวจ้ะ
สุดเด็ดเจียวขม
นั่น
ตรงไว้อายผู้ใหญ่มาคุยต่อ
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องควรละใจมาคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดซับสไครต์กดกระดิ่งแจ้งแต่ทางช่องพ่วงเนยจ้าคลิปนี้ก็มักกดไลค์ถือใจกดแชร์เก่าละจ้าเจอคลิปหน้าจ้าวันนี้จ้าบ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบายโอ้หลงฟังจากบ๊ายบายน้ำล่ะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ
จ้าบ๊ายบายวันนี้เสร็จคลิปหยังจ้าคลิปต่อไปรอชมได้เลยจ้า